อยากกินชาบู อยากกินชาบู ช่วงนี้ออกไปหากินข้างนอกไม่ได้เลยเฮ้อในเมื่อออกไปหากินที่อื่นไม่ได้ ก็ทำกินมันเองซะเลยละกัน ก่อนอื่นเลย เปิดตู้เย็นสิ มีอะไรพอมาทำกินได้บ้าง โอ้ my god ยังลกเอาละของในตู้เย็นเรามี แครอท หัวหอม เห็ดชิเมจิดำ เห็ดหิมะขาว เห็ดหูหนู เต้าหู้ไข่ลดราคา แพ็คเห็ดรวม ชอบเห็ดมากเลยต้องเบิ้ลอีกนิดนึง สันคอสไลด์ หมูกระทะสไลด์ หมูที่เหลืออยู่ในตู้เย็น สาหร่ายวากาเมะ น้ำสุกี้ยากิญี่ปุ่น เมนโชยุ ไม่รู้เอามาทำไมเหมือนกันแต่ว่ามันน่าจะช่วยได้นะ <laughs> จับมีดและดีดอ่ะ โอเค ล้างวัตถุดิบ ล้างพวกผักเรียบร้อยได้เวลาหั่นผักแล้วค่ะมา เริ่มต้นจากหัวหอมก่อนเลยแล้วกันนะคะ มาเราต้องตัดรากก่อนใช่ไหม กิ๊บไม่รู้ว่าต้องหั่นแบบไหนถึงจะถูกต้องอ่ะ หั่นปกติหัวหอมหั่นยังไงคะ หั่นแบบนี้ป่ะ หั่นครึ่งนี้ป่ะ หรือว่าหั่นแบบ นี้ หั่นแบบนี้หรือเปล่า เอ๊ะ ยังไงกันแน่นะ ชึบ ได้แล้วค่ะหัวหอม ต่อมาก็แครอทเฮ้บ เรียบร้อยแครอท ต่อไปก็หั่นเห็ด บางชิ้นมันจะใหญ่ๆเนาะ บางชิ้นมันก็เล็กอะเราก็แค่หั่นแยกมันเฉยๆ อันนี้ง่ายสำหรับเห็ดชิเมจิเนาะ เราก็แค่ตัดรากมันเท่านั้นเอง วับ ง่ายๆ เห็ดหิมะขาว ฟึบ ต่อไปเราจะเอาวากาเมะมาแช่น้ำนะคะ กิ๊บไม่แน่ใจว่าเราต้องใช้ประมาณไหนดีนะ เขาจะ ขยายตัวใช่ไหมสมมติอันเนี้ย กลัวไม่พอ คือตอนนี้เรากะยาก เพราะว่า เขายังแห้งอยู่ไง กิ๊บไม่แน่ใจว่าจะต้องใช้วากาเมะเยอะแค่ไหนอ่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะบวมออกใช่ไหมเขาดูดน้ำเข้าไปตอนนี้มันเป็นแห้งอยู่อะเนาะ ก็ <laughs> ประมาณนี้ก็น่าจะได้มั้ง แล้วสักพักนึงเดี๋ยวเขาน่าจะบวมขึ้น กิ๊บไม่แน่ใจบวมประมาณกี่เท่า น่าจะประมาณ10 เท่ามั้ง เอาประมาณนี้แล้วกันเนาะ ต่อไปก็หั่นหมู จริงๆหมูที่เขาสไลด์มาให้มันก็ชิ้นเกือบพอดีแล้วนะคะ แต่ว่าเรารู้สึกว่ามันน่าจะใหญ่เกิน1คำไปหน่อย แล้วก็อาจจะแค่หั่นสักครึ่งนึงแค่นั้นก็พอแล้วล่ะแร่ ไปเอาเบคอนมาเพิ่มค่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะใส่เบคอนเข้าไปเป็นเนื้อสัตว์เพิ่ม ก็เดี๋ยวหั่นครึ่งเหมือนเดิมนะ เอาละเรามาเปิดเตากันดีกว่า หม้อใหญ่มากๆนะคะ ถ้าเทียบกับมือของกิ๊บนี่เห็นป่ะ หม้อเบ้อเร่อเลย กิ๊บไม่แน่ใจว่าต้องใช้น้ำมันไหม เพราะฉะนั้นเราจะใส่น้ำมันลงไปก่อนที่จะต้มชาบู นี่ให้กระทะมีน้ำมันนิดหน่อย พอไหมอ่ะ น่าจะอีกนิดนึงดีกว่า ต้มชาบูต้องใส่น้ำมันปะ ทำไมหม้อมันดำๆอ่ะ ก้นหม้อมันดำๆอ่ะทุกคนอุ้ยมันร้อนอ่ะอุ้ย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 ควันขึ้น ถ้าอย่างนั้นเราจะผัด มันถูกไหมอ่ะ <laughs> เราจะผัด เราจะผัด หัวหอมก่อนเลยแล้วกันนะคะ แต่กิ๊บเห็นหม้อมันดำๆนะทำไมหม้อมันดำๆล่ะทำไมกิ๊บได้กลิ่นไหม้ล่ะหรือปกติเขาต้องใส่น้ำเลยในหม้อหรือหม้อมันเป็นวัสดุที่ไม่ควรจะใส่แบบแห้งๆหรือเราต้องใส่น้ำลงไปเลย เอ๊ะ ยังไงกันนะ ถ้าอย่างนั้นกิ๊บแก้ไขวิธีการด้วยการใส่น้ำลงไปแล้วกันนะคะ กิ๊บกลัวหม้อไหม้อ่ะ ข้างล่างมันดำอ่ะทำไมมันดำอ่ะ ไม่รู้แล้วกิ๊บทำมั่วๆไปก่อนแล้วกันนะมันต้องได้สิสักพักมันต้องออกมาเป็นชาบูสิ เอาล่ะเราก็ผัดหัวหอมไปก่อนแล้วกันนะ มันถูกไหมเนี่ยวิธีของเราเนี่ย หม้อมันไหม้มันเกิดจากความร้อนนะคะเดี๋ยวพอมันหายร้อนเดี๋ยวมันก็หายไหม้เองแหละกิ๊บว่านะ เอาล่ะแล้วเราก็มันจะมาใส่เห็ดกัน เราต้องใช้เห็ด กิ๊บเป็นคนชอบกินเห็ดมาก แล้วก็ใส่เห็ดไปเลย เห็ดเอาอีกใส่เห็ดชิเมจิแล้วใส่เห็ดหิมะ โอ้โหเห็ดเต็มไปหมดเลยใส่เห็ดหูหนูด้วยว้าว โอ้โห ในหม้อมีแต่เห็ดว้า น่ากินจุงเบยเนี่ยผัดเห็ดชัดๆอ่ะ โอ้ จริงๆนะถ้าเรากังวลเรื่องความดำของก้นหม้อนะคะเราก็แค่ทำแบบนี้ ถ้าเรากังวลเรื่องความดำของก้นหม้อเราก็แค่ใส่อันนี้เข้าไปนะคะ นี่เลยแต่ สุกี้ยากิญี่ปุ่นใส่เข้าไปเลยจะได้ไหม ความดำของ น้ำสุกี้ยากินะคะก็จะทำให้เรา หายเครียดเรื่องที่หม้อมันดำมานะ เนี่ย แล้วมันจะทำให้ผักของเรามีกลิ่นสุกี้ยากิด้วยใช่ไหม กิ๊บไม่แน่ใจต้องใส่ผักเท่าไหร่ใส่ไปให้หมดเลยแล้วกันนะที่เราเตรียมไว้อะ นี่ไงว้าว โอ้โหผักเต็มไปหมดเลย ว้าว ว้าว ใครชอบกินเห็ดบ้างคะ ว้าว กิ๊บขอใส่รสชาติเสริมด้วยเมนซูยุนะคะนี่ตาดา เห็นเขาว่ามันเป็น ซอสเอาไว้สำหรับทำเส้นอุด้งอะไรอย่างงี้ใช่ไหมมาถึงกินกับอุด้งอ่ะแบบซารุราเมงอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าเราไปใส่เป็นรสชาติเสริมแล้วกันเขาจะเค็มๆหน่อยนะคือซอสสุกี้ยากิจะหวานใช่ไหมเราก็เติมเค็มด้วยการใส่เมนซุยุลงไปว้าว ว้าว พอไหมอีกนิดนึงแล้วกันมันจะเค็มไปไหมไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเราใส่น้ำเปล่า อะไรนะคะทุกคนน่ากินไหม ขั้นตอนอาจจะตอนแรกๆอาจจะแบบแปลกๆใช่ไหมแต่ตอนนี้มันดูน่ากินมากๆเลยนะคะ อาหารนะสิ่ง <laughs> ที่สำคัญสำหรับอาหารไม่ใช่ขั้นตอนไม่ใช่การเตรียมวัตถุดิบอะไรอย่างนี้เนาะแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการใส่หัวใจลงไปยังไงล่ะคะจริงไหมคะนายท่านและก็คุณหนูโอเคเอาเลยนะคะเราจะมาใส่หัวใจลงไปกันนะเอาเลยนะไอชิคุนาเละไอชิคุนาเละโมเอะโมเอะปี ม <laughs> แค่นี้อาหารแล้วก็อร่อยแล้วค่ะมาเดี๋ยวเรารออีกสักนิดหนึ่งแล้วเราใส่น้ำลงไปต้มนะคะแล้วเราค่อยใส่หมูแล้วเราพอใส่หมูเสร็จสักพักนึงนะคะเรา ต้มจนเปื่อยอีกสักหน่อยแล้วเราค่อยใส่ เต้าหู้แล้วก็วากาเมะลงไปนะคะเป็น2อย่างสุดท้ายเนาะแล้วเราก็รอต้มไปอีกหน่อยนึง ไม่พอขอใส่เพิ่มอีก พอไหมนะ ไหนขอดูความลึกของหม้อดิ โอ้ โอ้ ประมาณนี้ก็น่าจะพออยู่หรือเปล่าคะ ได้คำนวณไหมไม่มีค่ะเราแค่ใส่ลงไปเพราะหัวใจเราบอกให้ใส่ลงไปยังไงล่ะ <laughs> โอเคเดือดแล้วเรามาใส่หมูกันเลยดีกว่าเนาะนี่ก็ ใส่ลงไปเลย โอเคใส่หมูกันดีกว่าใส่ลงไปเลย อุ้ยมันเป็นก้อนไปไหมอ่ะ คิดว่ามันเป็นก้อนไปนะ กระจายกระจายมันกระจายมาหน่อยนะ วิเดี๋ยวมัน เก็บก้อนไปก้อนไปก้อนไป คุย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 โอเค เอาล่ะ ต่อไปก็หมูสไลด์นะคะใส่ไปไหม จริงๆควรใส่เป็นแบบแยกเส้นๆชิ้นๆไหม มันแบบนี้มันน่าจะแบบเละนะ แต่ช่างมันเถอะเนาะไม่เป็นไรหรอกไงกินกินไปก็ลงท้องแล้วก็ไปอยู่ที่ลำไส้แล้วก็อุนจิปูดๆออกมา แวบ หน้าตามันแปลกๆนะ หน้าตามันแปลกๆนะแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกมั้งอ่ะต่อมานะคะก็เบคอนแล้วทำไมเราไม่เอามือขยำอย่างนี้แต่แรกวะ เรามือขยำอย่างนี้แต่แรกก็หมดเรื่องแล้วเนี่ยโอ้ my god มาปึ๊บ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  เบคอน ว้าว แล้วก็นี่ค่ะวากาเมะที่เราแช่น้ำไว้ในตอนแรกนะคะเห็นไหมคะเฮ้ย พองตัวขึ้นมา10 กว่าเท่าได้นะคะเนี่ยคืออันนี้กิ๊บไม่ได้ใส่เพิ่มเลยนะกิ๊บใส่เท่าที่ตอนเทตอนแรกเลยนะคะนี่พองแบบเยอะมากจริงมาเดี๋ยวเราใส่วากาเมะลงไปเลยละกัน ปึ๊บ โอเคใส่แต่เส้นใส่แต่วากาเมะน้ำต้องใส่นะ เหมือนกินผักอะ เหมือนเพิ่มสีเขียวเพิ่มผักเขียวๆใส่ในนี้แต่มันไม่ใช่อะสุดท้ายก็ใส่เต้าหู้ไข่ลงไปค่ะฟึบฟึบฟึบ หอมจังเลย ทั้งเห็ดก็น่ากิน วากาเมะก็น่ากิน เต้าหู้แล้วก็หมูสไลด์ ว้า ใกล้จะสุกแล้ว เอาละนะ เตรียมตักใส่ชามเลยแล้วกันนะคะ ตักใส่ชาม วันนี้เราจะกินแบบเป็น ชาบูนะคะ เพราะฉะนั้นปกติกิ๊บกินชาบูกิ๊บไม่ค่อยใส่น้ำเยอะเท่าไหร่อะนะ กิ๊บก็เลยตักใส่จานกึ่งชามนะคะ กิ๊บเตรียมเอาไว้นี่ โอ้ยดูน่ากินมากเลยอะ ถึงแม้ตอนแรกจะมีอุบัติเหตุทางการสร้างสรรค์นิดนึงนะคะ แต่ว่าตอนนี้มันก็น่ากินมากจริงๆ เห็ด โอ้ยเห็ดเต็มไปหมดเลย น่ากินมาก ตักเยอะเกินไปหรือเปล่าอ่ะ แต่ไม่เป็นไรหรอกมั้ง หมูก็น่าจะสุกหมดแล้วนะคะ เราทำมาเป็นชั่วโมงเลยนะเนี่ย ก็ไป เราขึ้นไปเตรียมกินกันเลยดีกว่า โอเค มาที่โต๊ะเรียบร้อย พร้อมกินค่ะ โอ้ โอ้ย น่ากินใช่ไหมทุกคน <laughs> คือตอนแรกอาจจะดูไม่ค่อยน่ากินเท่าไหร่ แต่ว่าตอนเนี้ยเต็ม10ให้10เลย ใช่ปะหนึ่งหน้าตานะ แล้วก็หัวใจด้วย <laughs> โอเค มาเดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยดีกว่านะคะ อ้อ จริงสิแต่ละคนนะคะ อาจจะชอบแบบ น้ำจิ้มแตกต่างกันใช่ไหม อย่างของกิ๊บเมื่อกี้เป็นคนที่ชอบแบบญี่ปุ่นแท้ๆเลยก็จะกินกับน้ำจิ้มงานะคะ จะเป็นงาญี่ปุ่น งาญี่ปุ่นนั่นเองนะคะ นี่กิ๊บชอบน้ำจิ้มงาที่สุดใน3โลกเลย กิ๊บชอบแบบ คือบางคนอาจจะชอบแบบน้ำจิ้มสุกี้นะ หรือเป็นโชยุไปเลย หรือว่าจิ้มกับเกลืออะไรอย่างงี้เนาะ แต่กิ๊บสำหรับกิ๊บนะกิ๊บกินน้ำจิ้มงาเนี่ยแหละค่ะ ฟินที่สุดเลยนะ มีใครชอบกินเหมือนกิ๊บบ้างไหม โอเคมาเดี๋ยวเรามาลองกินกันเลยดีกว่า กินจากเบคอนก่อนเลยไหม เบคอน วากามิ <laughs> เบคอนก่อนเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเบคอนก่อนเลยแล้วกันนะคะ มาจิ้ม จิ้มน้ำจิ้มงา เบคอน น้ำจิ้มงา แล้วก็จริงๆต้องกินผักด้วยไหมอ่ะ กิ๊บเป็นคนที่แบบกินอย่างอื่นครึ่งนึง ผักครึ่งนึงอะไรเงี้ยนะ นี่ค่ะ โอ้โห เยอะๆ คำใหญ่ไป คำใหญ่ไป เยอะไป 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 เบคอน1ชิ้น เห็ด1ชิ้น โอเค มา 1 2 3 อิตาดากิมาส อืม เอ้ยชี เฮ้ย อร่อยมากๆ อร่อยมากๆ โอ้ กิ๊บเต็ม10 กิ๊บให้9เลย <laughs> กิ๊บเผื่อ1คะแนนสำหรับคนที่ไม่ค่อยชอบหวานไง แต่กิ๊บชอบกินมากเลยอ่ะ อ้าย ขอกินกับวากาเมะหน่อยแล้วกันนะคะ นี่ หมูกับวากาเมะ จิ้ม เอาไปจิ้ม จิ้มไปชึบ จริงๆถ้ามีไก่ จริงๆนะ ถ้ามีไข่ดิบด้วยนะ จะแบบ โอ้ ที่สุดอะ แบบจิ้มน้ำจิ้มงานี้ปุ๊บใช่ไหม แล้วก็จิ้มกับไข่ดิบเนาะ แบบ สุดฟินอะ มา 1 2 3 รู้สึกแบบ ตอนนี้นะคะกิ๊บกำลังล่องลอย กิ๊บหลังจากหิวมาเป็นชั่วโมงชั่วโมง กิ๊บกำลังล่องลอยเข้าไปบนท้องฟ้า แล้วก็ถูกโอบอุ้มด้วยสาหร่ายวากาเมะ แล้วก็มีหมูบินมา แล้วก็มาห่อตัวกิ๊บเอาไว้ อร่อยจังเลย อันนี้กิ๊บไม่ได้เวอร์เนี่ย อร่อยจริงๆเลย อร่อยมากๆเต็ม10ให้9นี่รู้สึกเสียดายเลยให้10แทนได้ไหม เขาเรียกว่าอะไรนะ อีก1คะแนนสำหรับหัวใจของเรา หัวใจมันเรียกร้องนี่นะ คือมันเป็นเมนูโปรดของกิ๊บเลยนะคะ นี่ <laughs> กิ๊บให้เป็นเมนูโปรดเลยปกติกิ๊บไปกินที่ร้านใช่ไหมก็จะออกรสชาติประมาณนี้แหละบางร้านนะ แต่กิ๊บไปกินบางร้านอ่ะรสชาติไม่ค่อยเข้มข้นเท่าไหร่แบบน้ำซุปอาจจะจืดไปนิดนึง คือน้ำดำมันต้องแบบเค็มๆหวานๆเนาะ ถ้าหากว่าจืดไปมันก็แบบมันก็เหมือนกินน้ำเปล่าน้ำใสอะใช่ไหมแต่อันนี้คือแบบกิ๊บทำเองไงกิ๊บก็เลยใส่ส่วนผสมที่แบบ มันเค็มๆหวานๆแบบอย่างที่ใจกิ๊บต้องการนะคะเขาก็เรียกว่าอะไรนะ ชาบูในฝันใช่ไหม ปกติกิ๊บเป็นคนไม่ค่อยกินแครอทนะคะ แครอทกิ๊บไม่ค่อยกินเท่าไหร่ เป็นผักที่กิ๊บเฉยๆอะนะ ไม่ได้แบบกรีดกราดเวียดวายอะนะ มาลองชิมกันดูดีกว่านะ หวังว่าจะสุกนะ โห สมแล้วที่ต้มเป็นชั่วโมง แครอทนี่เปื่อยเข้าปากปุ๊บละลายเลยค่ะวิดี <laughs> คือปกติกิ๊บไม่ค่อยชอบ texture แข็งๆของแครอทไง เรามาลองกินเห็ดหูหนูกันบ้างดีกว่า กิ๊บเป็นคนชอบกินชาบูอ่ะ แล้วใส่เห็ดหูหนูอ่ะ มันอร่อยมากเลยนะทุกคน เวลากินแล้วมันจะกรึบ กรึบกรึบกรึบน่ะ มันดีดีมาก กินจิ้มอะไรก็จิ้มค่ะ จิ้ม <laughs> 1 2 3 กินเห็ดหูหนูเปล่าๆยังอร่อยเลย ไม่จำเป็นต้องมีหมูก็อร่อยได้นะเนี่ยผักพวกนี้ ฟินมาก ฟินจะตายแล้วคือน้ำตากำลังจะไหล <laughs> ทุกคน น้ำตากำลังจะไหลออกมาอร่อยมากจริงๆ โอเคค่ะ นั้นเดี๋ยวกิ๊บขอไปกินก่อนให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ หมดแล้วค่ะ <laughs> หมดแล้ว ตาลอยเลย <laughs> โอ้ย หมดเกลี้ยงค่ะ อันนี้ไม่ได้เททิ้งแต่อย่างใดนะคะ ซดเข้าปากหมดเลยนะคะ น้ำซุปก็ เด็ดนะคะ คือหลายคนจะเห็นว่าเฮ้ยทำต้มไว้หม้อเบ้อเร่อเลยกินแค่ชามแค่นี้เหรออ๋อไม่ใช่นะคะ คือกิ๊บเก็บเอาไว้สำหรับมื้อข้างหน้าด้วยมื้อเย็นนี้มื้อพรุ่งนี้อะไรเงี้ยนะ น่าจะได้หลายมื้ออยู่นะคะ <laughs> ก็ อร่อยมากๆเลยค่ะ ก็การที่เรายิ่งเก็บเอาไว้นานๆนะคะ มันก็ทำให้รสชาติยิ่งเข้าไปในผักหรือเข้าไปในเนื้อหมูมากขึ้นด้วยนะคะ มันจะทำให้มื้อต่อไปนะเราเอาไว้กินกับข้าวได้นั่นเองนะคะ มื้อแรกอาจจะกินเปล่าๆได้ เพราะว่าอาจจะยังไม่ค่อยเค็มมากอะไรเงี้ย มันจะเป็นรสชาติที่แบบสมดุลพอดีนะคะ แต่มื้อของวันมื้อต่อมามื้อที่2มื้อที่3มื้ออาจจะมื้อที่3อะไรมื้อที่2อาจจะยังไม่ค่อยเท่าไหร่ มื้อที่3จะเริ่มเค็มแล้ว เค็มพอที่จะกินกับข้าวแล้วนะคะ และเวลากินกับข้าวเนี่ยก็อร่อยไม่แพ้กินเปล่าๆเลยค่ะ แบบมันกินไปกับข้าวได้อะเนาะ โอเคค่ะ นั้นวันนี้นะคะ ชาบูทำเองฉบับเมดกิ๊บปุรินะคะ ก็คงต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะคะ โอเคค่ะ สุดท้ายนะคะ ก็ขอบคุณนายท่านแล้วก็คุณหนูทุกคนที่รับชมกันนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ แล้วก็ขอบคุณคุณหนู แล้วก็นายท่านที่วาด fan art มาให้กิฟนะคะ นี่ไงขึ้นอยู่ตรงนี้เต็มเลยน่ารักมากเลยใช่ไหมล่ะ <laughs> โอเค ใครที่อยากจะวาด fan art ส่งให้กิฟนะคะ สามารถวาดมาให้ส่ง ให้กิฟได้ทั้งในแฟนเพจ Facebook นะคะ ในกลุ่ม Facebook หรือว่าใน Twitter เลยนะคะ พิมพ์แฮชแท็กนะคะ Gibpuri FA นะ อย่าลืมไปกดติดตามทั้งใน Facebook แล้วก็ใน Twitter กิฟด้วยล่ะ โอเค ขึ้นตามนี้เลยนะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณทุกๆคนอีกครั้งนะคะ แล้วเจอกันใครอยากทำตามก็สามารถทำได้นะ ใครยังไม่ได้กดไลค์ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ คอมเมนต์ แล้วก็ใครยังไม่ได้กด Subscribe อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ สติกเกอร์ลาย Gibpuri และผองเพื่อน ออกวางจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ LINE Store มีให้เลือกสะสมมากมายถึงหลายแบบ อย่าลืมมาอุดหนุนและเก็บสะสมกันให้ครบนะคะ